เครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูก ราคาเริ่มต้นที่ 1,700 บาท สินค้ามีรับประกันใช้งานได้ดีปกติทุกอย่าง มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทาง ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0982757240 หรือแอดไลน์เพื่อดูสินค้าก่อนได้ที่เบอร์ 0982757240 สินค้าตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ราคา 1,700 บาท มีทั้งถังอัตโนมัติและถังแยกปั่นซักปั่นแห้งนะครับ ตัวนี้อัตโนมัติครับ ยี่ห้อ LG 6.5 กิโลครับ 1,700 บาท ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ ด้านใน 12 กิโลครับ โตชิบ้า 3,900 ครับ ใหญ่ๆครับซักผ้าห่ม เครื่องนี้ถังแยกไฮเออร์ครับ 7.5 กิโล 1,700 บาทครับ สวยๆใช้งานได้ปกติครับ ถังปั่นซักปั่นแห้งครับ เครื่องนี้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับ แต่สภาพสวยมากครับ 1,900 บาท 7.5 กิโลครับ ซักด้านใน ตัวนี้ตำหนิจะมีรอยหนูกัดนะครับ แต่ไม่มีผลกับการซักนะครับ ด้านหลังครับ LG 14 กิโลครับ เครื่องนี้ 3,200 บาทครับ อันนี้ LG 11 กิโลครับ สวยๆครับ สภาพสวยมากครับ เครื่องนี้ 2,500 บาทครับ ทางปั่นแห้งนะครับ ทางปั่นซักครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0982757240 นะครับ สินค้ามีรับประกันใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ เครื่องนี้ 2,900 ครับ Panasonic 15 กิโลครับ ใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่ๆครับ เครื่องนี้ก็ LG 11 กิโลครับ 2,500 2,400 ครับ อันนี้ 7.5 กิโล LG ครับ 2,100 ครับ สวยมากครับ เดี๋ยวไปดูด้านในต่อครับ มีเยอะครับ เครื่องนี้สภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงครับ ซัมซุง 14 กิโลครับ สวยจริงครับ ใหม่ใหม่ครับ สติ๊กเกอร์ยังใหม่ครับ เหมือนมือหนึ่งแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อครับ ด้านในมีราคา 2,000 ต้นๆครับ ตู้เย็นก็มีนะครับ ตู้เย็นเริ่มต้นที่ 1,500 นะครับ มิตซูบิชิครับ เครื่องนี้ 1,900 ครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ สองประตูก็มีนะครับ ตู้เย็นครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0982757240 ครับ หรือแอดไลน์เพื่อดูสินค้าก่อนได้นะครับ ด้านในครับ 2,000 ต้นๆครับ LG 11 กิโล 14 กิโลครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์แล้วทักเพื่อดูสินค้าก่อนได้นะครับ เนี่ยราคา 2,300 2,400 ครับ สวยๆครับ ใช้งานได้ปกติครับ ลูกค้าซื้อไปส่วนมากก็ใช้ไปยาวๆครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ เครื่องนี้ 7.5 กิโล 1,900 บาทครับ สำหรับถังเล็กใช้งานคนเดียวสองคนผ้าไม่เยอะนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ มาถึงท่านก่อน ท่านก็จะได้สินค้าได้เลือกก่อนใครๆนะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube อานัตเซอร์วิสและ Facebook อานัตแก้ววิไลนะครับ เพจอานัตเซอร์วิสนะครับ สินค้าเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับ มีเข้ามาใหม่ก็จะอัปโหลดวิดีโอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้เข้ามาเลือกชมสินค้ากันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสั่งซื้อสินค้ากับทางเรานะครับ ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณครับ